โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา สถานที่ตั้ง โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟ มิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านดงมะไฟ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 20 คน ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งสิ้น 248 คน ระยะเวลาของการดำเนินงาน ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้รับผิดชอบโครงการ นายไพศาล พละศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟ มิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางปิยพร พละศักดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา 1. สถานการณ์ภายในโรงเรียน สถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันนับว่ามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ จึงได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษายังคงมีการเสพและการค้าอยู่ตามหมู่บ้าน สืบเนื่องจากการตั้งชุมชนอยู่ติดกับอำเภอของอีกจังหวัด 3. นโยบายโรงเรียน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ กลยุทธ์และยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 1. สถานศึกษาได้จัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นลายลักษณ์อักษร และมีผู้บริหารลงนาม 2. ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ 3. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. จัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และประเมินตนเองในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามที่กฎหมายกำหนด มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน สถานศึกษามีการวางแผนและการกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องโทษ พิษภัย ผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษา ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน เพื่อควบคุมยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษา ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษามีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียน มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษามีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของผลิตภัณฑ์ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน สถานศึกษามีการชี้แจงและขอความร่วมมือกับชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชนตามกฎหมายกำหนด 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรอง จำแนกนักเรียน จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาตัส สถานศึกษาได้ดำเนินการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 ครั้ง ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 และรายงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์บันทึกให้คำปรึกษาและรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษา มีตู้แดงเสมารักษ์รับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขหรือช่องทางแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีตู้แดงเสมารักษ์และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติด รายงานผลการดำเนินงาน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษา มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU 5.4 สถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU 5.5 สถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล รายงานผลการดำเนินงาน การดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 1. กลยุทธ์และกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. การจัดภายในองค์กรห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว คือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม สถานศึกษาได้มีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 9 ห้องเรียน คิดเป็น100% 3. มาตรฐานและตัวชี้วัดในการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภาพรางวัล ผลงานดีเด่น ด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข สถานศึกษามีการดำเนินงาน จัดทำใบประกาศ และมอบรางวัลห้องเรียนสีขาว 1 ครั้งต่อ 1 เดือน รวมทั้งสิ้น 10 ครั้ง นวัตกรรมโดยใช้กลยุทธ์ AMSO AMSO Model หมายถึง การบริหารสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบประกอบด้วย องค์ประกอบหลักได้แก่ K Knowledge ความรู้การบริหารจัดการโดยใช้หลักการคิดเชิงระบบ ด้านวิชาการ โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการนำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน A Academic Skill ทักษะทางด้านวิชาการ โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ได้เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 5 รายการ 1. การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ป.1 ถึงป.3 2. การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ม.1 ถึงม.3 การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ป.1 ถึงม.3 4. การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ป.1 ถึงป.6 5. การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง นักเรียนบกพร่องทางร่างกาย ม.1 ถึงม.3 ด้านดนตรี โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ความสามารถทางด้านดนตรี โดยเน้นเป้าหมายให้ผู้เรียนสามารถเล่นดนตรีที่ตนเองชื่นชอบได้อย่างน้อยคนละ 1 ชิ้น M Music Skill ทักษะด้านดนตรี ทักษะทางด้านกีฬา จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีทักษะ ความรู้ความสามารถทางด้านกีฬา โดยเน้นให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเล่นกีฬา และมีทักษะด้านกีฬาที่ตนเองชื่นชอบได้อย่างน้อย 1 คนต่อ 1 ชนิดกีฬา Sport Skill ทักษะด้านกีฬา ตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทักษะด้านอาชีพ จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีทักษะ ความรู้ความสามารถทางด้านอาชีพต่างๆ ในรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น ทักษะการทำขนม ทักษะด้านช่างเสริมสวย การได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปได้ การสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อแก้ว ร้านค้าชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ 81 พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยความเคารพ